เกี่ยวแม่นบ่ครับ
ครับเกี่ยวครับ
เกี่ยวห่างจากพื้นหลายปานใดครับ
ประมาณสิบเซนครับ ประมาณนี้ละ ประมาณนี้เกี่ยวเลยเลยครับ
อ๋อ
พอใส่ครับรอบสองพอใส่เลยครับปล่อยแต่น้ำใส่ครับ
บ่ได้ใส่เลย อ๋อปล่อยธรรมชาติเลย มันก็จะขึ้นมาพร้อมกับหญ้าพื้นเมืองธรรมดาเฮา
ครับ
เกี่ยวหน่อยเดียวนี่ก็พอกินแล้วครับตัวหนึ่งนี่โอ้บ่ได้เอามาอัปโอ้ถือว่าหนาอยู่นะครับนี่
หนา
ถือว่าโอเคอยู่นะนี่เนี่ยใบมันก็ใบมันมันก็เป็นสวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ครับวันนี้ได้มาเยี่ยมสวนพิชามนนะครับก็เลยมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับแปลงหญ้าเพิ่นนะครับโอ้เดี๋ยวอันนี้นี่คือหญ้าอย่างนะครับเป็นหญ้าหรือว่าเป็นอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาท้าถามท่านอาจารย์มงคลธนาใสนะครับเดี๋ยวเพิ่นมาก่อนครับแต่น้อบาทเนี่ยอ่าสวัสดีครับเนี่ยเจ้าของสวนหญ้าพิชามนนะครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ที่เคารพทุกท่านครับ โอ้ดนเลยได้เนาะ
โดนแล้วครับบ่ได้มา
เฮาบ่ได้เจอครับ เอฟ ซี เอฟ ซี สบายดีสุกคนอยู่แล้ววะครับ
<laughs>
<laughs> บ่ได้ล้มหายตายจากไปไสเนาะแข็งแรงสุกคน
ครับ
เอาแอด
อันนี้นี่คือไม่อย่างเนาะครับนี่เห็นมาโดดเด่นเลยตรงนี้นะ
โอ้อันนี้เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับ
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
เป็นหมากสลีบ้านปะปากนี่แหละครับ
หมักหมักสลีธรรมดานี่แม่นบ่ครับ
ซื้อ บอกเป็นเป็นเม็ดพันธุ์ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะครับซื้อมาแต่ร้อยเอ็ดครับกิโลละกิโลละยี่สิบบาทหรือสามสิบบาทนี่แหละครับ
อ๋อ กิโลละยี่สิบบาท
ครับส่งทางไปรษณีย์ครับเพิ่นส่งมาทางไปรษณีย์
อ๋อเห็นเห็นเขาบอกว่าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อยู่โอ้มันเป็นแบบนี้บ่ครับ
ก็เห็นในเขาโฆษณาครับก็เลยก็เลยเอามาลองสองปีแล้วล่ะครับสองปีแล้วที่มาวานแบบนี้
แล้วพื้นที่ตรงนี้นี่จะประมาณ
ครึ่งไร่ครับประมาณครึ่งไร่
ครึ่งไร่นะครับ
ครับครึ่งไร่
ครึ่งไร่โอ้
เม็ดเม็ดพันอยู่ประมาณห้ากิโลครับที่สั่งมาหาครับห้ากิโล
ในนี่นะครับ ครึ่งไร่นี่ห้ากิโล
ครับ
โอ้ถือว่าหนาอยู่นะครับนี่
หนาครับ
ถือว่าโอเคอยู่นะนี่เนี่ยใบมันก็ใบมันมันก็เป็นต้นข้าวโพดธรรมดานี่ได้เนาะครับเนาะ
คือข้าวโพดบ้านเฮานี่แหละครับคือข้าวโพดหมักข้าวโพดที่เฮากินทั่วๆไป
แล้วถ้าเขาปล่อยไปนี่มันเป็นหมากอยู่ครับนี่
ถ้าเฮาปล่อยไปก็ในในอินเทอร์เน็ตที่เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดหญ้าหมักขายนะครับเพิ่นก็สิปล่อยไปจนมันเป็นฝักครับเป็นฝักอ่อนๆที่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นน้ำนมน่ะนะครับ
อ๋อ
แล้วเพิ่นก็สิปั่นบดสับแล้วก็ใส่กระสอบใส่กระสอบแล้วก็
ข้าวโพดหมักแม่นปะ
แม่นครับเป็นหญ้าหมักข้าวโพดหมักอันนั้นแหละคือโปรตีนกำลังสูงครับแต่เฮาเพิ่นบ่มีไอ้
อ๋อ
บ่มีเทคโนโลยีคือเพิ่นครับบ่มีเครื่องบดสับเฮากะกะว่าสูงขึ้นมานิดนึงท่านได้เป็นฝักเฮากะ
อ๋อ
เกี่ยว
มันพอกี่ใกล้ใกล้จะได้เกี่ยวหรือเปล่าครับนี่
ใกล้แล้วครับไอ้พวกงามๆนี่แหละครับสิจัดการก้อนเลยนี่
พวกนี้ประมาณเกือบประมาณเม็ดหนึ่งแล้วเนาะนี่
นี่ครับ
ประมาณเม็ดหนึ่งแล้วครับนี่
ครับที่งามๆนี่ก็สิจัดการก้อนเลยครับนี่
เนี่ย อ๋อ โอ้ครึ่งไร่นะครับใช้ อาจารย์ใช้จักโลนะครับห้ากิโลเนาะ
ห้า ห้ากิโลครับ
ห้ากิโล โลละยี่สิบบาทมันก็ร้อยกว่าบาทนะครับ
แต่เป็นค่าส่งอยู่กับร้อยกว่าบาทด้วยกันครับค่าส่ง ทางไปรษณีย์นะครับส่งทางแฟกซ์
อ๋อ นี่นะครับ โอ้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนี่ หมูลองจงให้มันใหญ่เบิ้งครับ
เอา <laughs> พื้นที่นี่เฮ็ดนาได้ครับเป็นเป็นให้นาปลูกเขาครับยามเฮ็ดนากับปลูกเขา
<laughs> อ๋อ แสแสดงว่าแล้วจากนี้ก็คือ ภูเขา
ครับ
อ๋อ
แล้วจากนี้หลังจากเขาเกี่ยวเสร็จปั๊บครั้งแรก เขาก็ปล่อยให้มันแตกแตกยอดออกมาอีกครับ คือเขาเกี่ยวบ่บ่ได้ถอนเลยครับเขาเกี่ยวเอาเกี่ยวเอาเนื้อดินมาจากหน่อยนึง
อ๋อ แสดง อ๋อแสดงว่าอันนี้นี่คือเฮาพอพอมันได้อายุมันแล้วหรือว่าได้ความสูงแล้วเฮาสิเกี่ยวแม่นบ่ครับ
ครับเกี่ยวครับ
เกี่ยวห่างจากพื้นหลายปานใดครับ
ประมาณสิบเซนครับประมาณนี้ละ ประมาณนี้เกี่ยวเลยเลยครับ
อ๋อ ครับ
เกี่ยวปั๊บเขาก็
เกี่ยวปั๊บแล้ว
ปล่อยแล้วแล้วบาทนี่ ปล่อยมันก็สิแตกยอดออกมาต้นละสองยอดเขาก็ปล่อย
มันมันสิแตกยอดออกมาแตกยอดนะครับบ่แม่นแตกก่อเนาะ
น้ำใส่ ครับ ครับ ครับ
แตกยอดออกมา
เขาก็ปล่อยเลยครับแล้วยอดยอดที่เกิดขึ้นมามันก็สิบ่งามคือเก่าแล้ว
ปล่อยน้ำใส่ อ๋อ
แล้วหญ้าพื้นพื้นถิ่นหญ้าพื้นบ้านทั้งหลายก็สิขึ้นมาพอดีครับเขียว ตอนนั้นเขาขี้ข้านเกี่ยวเขาก็เอาควายลงมาลามเท่านั้นแล้ว
โอ้
ตามสูตรครับ
แสดงว่าแสดงว่าสูตรอาจารย์นี่คือได้สองรอบแม่นบ่ครับ
สองรอบครับ
สองรอบก็คือรอบแรกคือเฮาเกี่ยวเอา
เกี่ยว ครับ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวไปให้มันกิน
ครับ
รอบที่สองนี่คือพอเกี่ยวแล้วเอาน้ำใส่เอาปุ๋ยใส่อยู่ครับพวกปุ๋ยยูเรียปุ๋ยหยัง
บ่บ่ใส่ครับรอบสองบ่ใส่เลยครับปล่อยแต่น้ำใส่ครับ
บ่ได้ใส่เลย อ๋อปล่อยธรรมชาติเลย
ครับ
มันก็จะขึ้นมาพร้อมกับหญ้าพื้นเมืองธรรมดาเฮา
ครับ
แล้วก็
เอาควายมาลามแล้วบัดนี้
เอาควายมาล่ามเลยโอ
เกี่ยวบ่ได้ครับตอนนั้นมันมันบ่คักแล้วครับ
้
เกี่ยวกับเมื่อย
จริงๆ จริงๆแล้วเฮาก็บ่มีบ่บ่มีตัวอย่างเบิ่งเนาะครับว่าไผเฮ็ดได้หลายรอบบ่เนาะ
แมนครับ
ถ้า เอฟ ซี ไอท่านใดเฮ็ดได้หลายรอบแล้วก็ ทักทายมาบอกกันเนาะครับ
ส่งส่งข้อความมาบอกนะครับว่าเฮ็ดแนวใด
<laughs> ส่งข้อมูลมาบอกนะ
ให้เกี่ยวให้เกี่ยวได้จักสามรอบนี่ก็สิคักอยู่ครับ
โอ้จักสามรอบนี่ถ้าได้แบบนี้สามรอบเนาะครับโอ้ถือว่าโอเคอยู่ได้นี่
ครับ ประมาณมีนาเมษาเขาก็เกี่ยวรอบสุดท้ายเสร็จเขาก็เตรียมดินปลูกข้าวต่อไปแล้วครับ
อ๋อแล้วแล้วตรงนี้นี่คือเฮาใช้ระยะเวลาดนปานใดครับมันจังสูงมันจังงามแบบนี้
ตัวนี้เกือบสองเดือนครับ
โอ้ ส่งเดือนเกือบหกสิบมื้อพุ่นเนาะ
ครับเกือบหกสิบมือครับ
อืมคุณนะครับ แล้ววิธีการปลูกเนี่ยครับ
ปลูกกะ
วิธีการปลูก
ปลูกกะไถก่อนครับ หลังจากเขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว
ไถ
ตัดต่อเฟือง ตัดต่อเฟืองเสร็จกะ เผา เผาบ่ให้มันเหลือหลายปานใดครับเหลือนิดหน่อยเขาก็ไถเลยครับ
อ่า ครับ
ไถเสร็จเขาก็ปั่น
ปั่นคือเฮาคาดนาไถนาธรรมดานี่
เอา ครับคือคือปั่นนาแต่ว่าเป็นปั่นแห้งครับ
อ่า
ปั่นแห้งเสร็จก็หว่านเม็ดเลยครับบัดนี้
อืม
พอหว่านเม็ดเสร็จก็
ว่านว่านกับปกติเลย
ครับหว่านคือเฮาหว่านหญ้าหว่านข้าวทั่วๆไปแหละครับ
อ่า
แล้วก็ปั่นอีกเทื่อนึงครับ จบ
ปั้นสองรอบ
ครับปั่นสองรอบครับ
อืม
แล้วก็จบแล้วปล่อยให้ขึ้นครับ หลังจากขึ้นมาประมาณสัก สิบเซนเขากับปล่อยน้ำใส่ครับ ปล่อยสปริงเกอร์
อ๋อ
คันบ่มีสปริงเกอร์เขาก็ปล่อยน้ำไหลมาเลยครับ จนท่วม
นะครับน้ำเป็นระบบโซล่าตรงนั้นเนาะครับแม่นปะ
ครับแม่นครับ
น้ำจะลงจากว่างนั้นเนาะแล้วก็ท่วมเลยโอ้ย
ไหลลงมาเลยครับ ตอนนี้แดดตอนเที่ยงมันก็อยากเหี่ยวๆจักหน่อยครับ
อ๋อ โหเหี่ยวแล้วครับซับนี้โอ้ถือว่าโอเคเลยได้นี่ แต่ก็อยากรู้อยู่นะครับว่า เอฟ ซี ท่านใดเฮ็ดได้หลายรอบเนาะ
แม่นครับ อยากได้จักสามสี่รอบพู้นแล้ว
<laughs> โอ้แต่อันนี้คือเฮาเฮ็ดอยู่สองรอบ
สองรอบครับรอบแรก
รอบแรกก็คือเกี่ยว
เกี่ยวเอง
อ่า รอบสองก็คือปล่อยมันขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วก็เอาควายมาล่ามเลย
ครับ ครับล่ามเลยก็เตรียมดินไว้ปลูกข้าวรอบต่อไปเลยครับ
โอ้ อ่า
มีนาเมษาครับ อยากได้จักสามสี่รอบอยู่ครับ
อืม
ถ้า เอฟ ซี คนใดเฮ็ดได้สำหรับข้าวโพดนี่ก็ ก็ทักข้อความมาทางแอดมินเพิ่นก็ได้ครับ
โอ้ได้ได้ครับกับฝากไปถึง เอฟ ซี ที่เฮ็ดได้หลายๆรอบนะครับ อันนี้คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์บ่แม่นหญ้านะครับ
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับ
เบิ่งแรกๆนึกว่าหญ้านะครับเหลียวเบิ่งงามขนาด อันนี้คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ประมาณสองเดือนนะครับนี่
สองเดือนครับ
ประมาณสองเดือน
หวานด้วยมือ
สองเดือนก็ถือว่าโอเคแล้วครับนี่โอ้ เกี่ยวหน่อยเดียวนี่ก็พอกินแล้วครับตัวหนึ่งนี่ โอ้ บ่ได้มาอัปเดตโดนนะครับบ่ได้มาอัปเดตโดนก็เลยมื้อนี้ ก็เลยว่างก็เลยมานะครับ เดี๋ยวเราจะหาข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสวนหญ้าพิชามนนะครับ มีหลายข้อมูลมีหลาย หลายข้อมูลนี่หลายนะครับ เกี่ยวกับหญ้าแต่ละสายพันธุ์นะครับ โอเค ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับ
สวัสดีครับ